สวัสดีครับพี่โจสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับนุนิว สวัสดีครับซ
สวัสดีครับไม่เจอกันนานมากคิดถึง
ี ไม่เจอกันนานนะ โอเค หุย ทุกคนได้กลิ่นอะไรไหมฮะ กลิ่นหอม
หอมจาก
หอมจากอะไร
ดีวาน่า
ดีวาน่าดีวาน่านั่นเองนะฮะเนาะเนาะเนาะประมือ
ดีวาน่า
เออแต่พี่ไปดมมาเมื่อกี้กลิ่นหอม มันไม่ได้หอมออกหวานเท่านี้เนาะ กลิ่นเลยนะ พอดีว่าฉีดเยอะ所以刚才我在说呢，就是我们已经闻到了很甜的香味，是 divana 的นะ divana นะ divana นะ โอเค everyone real time นะนะ โอเคก่อนอื่นให้ทั้งสองท่านทักทายทุกคนนิดนึงฮะ
สวัสดีทุกคนเลยครับ
สวัสดีทุกคนเลยครับผม
สวัสดีวันพุธ
สวัสดีวันพุธ
สวัสดีวันพุธเลย
สวัสดีวันพุธครับ
สวัสดีวันพุธนะฮะ我们周三好周三好นะโอเค
ครับ
ได้เลยอ่ะแน่นอนวันนี้ผมพี่มีหลายคำถามที่อยากจะถามมากจริงๆนะฮะทั้งซีแล้วก็นุนิวนั่นเองครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่ในช่วงของคำถามนะครับจริงๆแล้ววันนี้ครับทางผู้บริหารของเรานะครับก็ได้เตรียมนะครับของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับมอบให้กับทั้งสองท่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับตอนนี้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับต้อนรับคุณตีพัฒนพงศ์นะครับและคุณตรงธเนศอีกหนึ่งครั้งครับเพื่อขึ้นบนเวทีเพื่อร่วมถ่ายภาพขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับด้วยครับ那现在呢，咱们就是合影环节呢。OK，对，先拍照，对对对对对นะ take photo first นะทุกคน ได้เลย ว้าว หุย
อันนี้เซอร์ไพรส์อยู่นะฮะ
อ๋อ这是惊喜นะหุย it's very big เลยนะ ได้ไปแล้วทำไงดี
ผมเป็น FC เขาอยู่เหมือนกันฮะสองคนนี้
อ่า <laughs> ซี说他是这两位的粉丝啊ได้ไปแล้วทำไง อัดกรอบแล้วคล้องคอ